ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม กรรมาธิการ ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้แสดงความเห็นอย่างกว้างขวาง ก็ขออนุญาตเรียนท่านอย่างนี้ฮะ กฎหมายนี้เป็นกฎหมายแก้ไข แล้วเรื่องของอำนาจของคณะกรรมการที่พิจารณานั้น เรา ต้องเขียนให้มันสอดคล้องกับอำนาจของคณะกรรมการ บางอย่างที่เราต้องการเราไม่อาจไปถึงที่สุดได้นะครับ เดี๋ยวประเด็นที่ คงความเห็นตามร่างที่เราเสนอมานี้ จะได้ให้ท่านธีรยุทธ์แก้วสิงห์ ได้ ยืนยันเหตุผลว่าเราทำไมถึง ส่วนใหญ่ถึงมีความเห็นตามที่เสนอมานี้ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ตอบคำถามท่านอดิศรด้วย ว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับท่าน มีสิทธิ์ที่จะรับการเยียวยาตาม กฎหมายที่มีอยู่แล้ว หรือกฎหมายที่แก้ไข ใหม่นี้หรือไม่นะครับ แล้วก็ประเด็นที่ กรณีที่ต้องมีคำว่าถึงที่สุด มีความจำเป็นยังไง เดี๋ยวท่านอังคาร ขอความกรุณาได้ชี้แจงประเด็นนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ท่านประธานครับ ก็เรียนว่าในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ย ได้ระดมความเห็นของกรรมาธิการซึ่งมาจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมนี้อย่างกว้างขวางมาก แล้วประเด็นที่เราไปต่างประเทศเดี๋ยวจะมีกรรมาธิการ ที่ไปดูงานต่างประเทศ สักหนึ่งหรือสองท่าน ลุกขึ้นชี้แจงว่าไปทำอะไรได้มาแล้วก็ ท่านอดิศรก็อยากจะได้เอกสาร ก็จะมอบให้นะครับ ก็เรียนท่านประธานว่า ในประเด็นที่เรารับฟังท่านมาทั้งหมดนั้น ด้วยความเคารพต่อความเห็นของทุกท่าน ด้วยข้อจำกัดในหลักการและกฎหมายเดิมที่มีอยู่ เราคิดว่า ร่างที่เสนอนี้เป็นร่างที่ ดีที่สุดแล้วที่สอดคล้องกับกฎหมายเดิมนะครับ ส่วนรายละเอียดผมจะให้ท่านธีรยุทธ์ได้ชี้แจงและท่านอังคารได้ชี้แจงหรือกรรมาธิการอื่นต้องการจะชี้แจง ก็ เชิญได้ครับขอบคุณท่านประธานครับ